สวัสดีครับพี่น้องมาพบกันยามบ่ายๆเนาะพี่น้องได้ทุเรียนมาว่าสิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดมากินทุเรียนยั่วๆพูใหญ่ๆกรอบนอกนุ่มใน ก่อนอื่นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องขนมเส้นนี่ครับ ขนมเส้นแห้งของ บ่าวบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมเด้อพี่น้องมี35บาท25บาทครับพี่น้องสั่งได้ครับสั่งได้เด้อพี่น้องเข้าไปเพจเลยครับมากินทุเรียน ยั่วๆครับพี่น้องเนี่ย สาวนครพนมบ่กินบ่ มากินน้ำจากใน พี่น้อง นี่เม็ดเหลืองๆนี่ครับพี่น้อง น้ำลายไหล ครับพี่น้อง เห็นว่าคนอื่นเฮ็ดพี่น้อง เจ้าของอยู่จันทน์แท้ บ่ได้เฮ็ดคลิปทุเรียนให้พี่น้องเบิ่งมีแต่เฮ็ดคลิปขาย ผ่าหมูละหน่วยสองหน่วย เบิ่งในพี่น้องใน เนื้อเบิ่งพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน หวานหอม ตามในใหญ่ๆ มาเฮ้ย ลองครับปู เอาพูดอะไรเนาะ พี่น้องเบิ่งโอ้โหในนี่ เล็กๆเลย นี่กรอบนอกนุ่มใน ทุเรียนหน่วยเดียวกันเลยพี่น้อง ลางหม่องมันกะ ออกสีนุ่มแน่อันนี้ก็สิกรอบนอกนุ่มในครับแต่ละพูมันสิสุกบ่ซ้ำกัน ครับเบอร์ แซ่บเลยพี่น้อง นะ
กินอีกแล้ว อดใจบ่ไหวสวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งกินน้ำเด็ดดู
นั่นนะหน่วยไหมแน่ พูดมาแล้ว
โอ้พวกนี้มันแซ่บบ่
แซ่บเพื่อกัน ในหน่อยๆเลยพี่น้อง
กินเบิดนี่ก็บ่ต้องนั่งกันพอดี ฮ้อน
อร่อยด้วย แซ่บป่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
แซ่บพี่น้อง
กินซุมื้อได้อีหลีเด้พี่น้องบ่มีเบื่อ
เนื้อเต็มๆ ทำหน้าหนุ่มบุรีรัมย์เลย เนื้อมัน
อัน ผู้ใดก็จะบ่มักแข็งๆก็จะก็ว่าทุเรียนอ่อน กำลังแซ่บเนี่ยสามยอมาพอดีพี่น้อง
บ่หวานแห้งพี่น้อง มันออกหวานๆ สักหน่อยแซ่บ
กิน
กรอบนอกนุ่มใน
หมดแล้วมันบ่
ทานหมดแล้วหน่วยพี่น้อง น้ำเสร็จ
กินข้าวเลย
กินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วคนถ้วยหนึ่ง
บ่ได้กินข้าวแต่กินก๋วยเตี๋ยว
ถ้ามันแก่ที่เนี่ย ที่กรอบนอกนุ่มในมันก็มีหวานอยู่ในตัวพี่น้อง สุดยอด เบิ่งพี่น้อง
กินข้าวเบาเมื่อหน้าทุเรียนดังรถ ลดน้ำหนัก
ผู้เดียวก็พอแห้งแล้วพี่น้อง ข้างในมันนุ่มเลยพี่น้อง มาเด้อผู้ใดอยู่เมืองนอก สิส่งให้พ่อให้แม่ ช่วงสิ้นเดือนเอาหนุ่มบุรีรัมย์ที่เขาไปเอาทุเรียนในสวนเลยพี่น้อง ส่งบัดนี้ บ่มีป้ายยาปิ้งหลุดคือกินเลย ปัง รอบนี้ กรอบแบบนี้เลยพี่น้อง นี่ไปทดลองสวนเพิ่นมาแล้วนี่ เพิ่นให้มาทดลองสามหน่วยแล้ว เต็มทุกพู
อร่อยด้วย ถ้าว่าผ่าอันนี้ มื้อนี้นะพอดี
ฝั่งนั้นมันสิเละเด้ ทุเรียนหมอนทองมันสิสุกบ่พร้อมกันเด้อพี่น้อง
ไปก่อนพี่น้อง
ครับ หมดเลย ถามเลย นี่ผมมักกินจั่งซี้ แซ่บเวอร์ หมดเลย สามพูใหญ่ๆ กิโลหนึ่งเลยพี่น้อง สามพูนี่ หนุ่มบุรีรัมย์สั่งมาเหรอ กิโลหนึ่ง กิโลละ 600 บาท ถ้าขายอยู่ในจันทน์เด้อ เขาเพิ่นพา หมดเลย หมดคำที่เว้า ครับพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปหนุ่มบุรีรัมย์กินทุเรียนยั่วๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวญ้อนครพนมนำเด้อครับพี่น้อง ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะพี่น้อง สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่ครับพี่น้องนี่ ข้าวปุ้นเส้นแห้งครับ เส้นแห้ง เป็นกาของบ่าวบุรีรัมย์กับสาวนครพนมโดยตรงครับ เป็นของหนุ่มบุรีรัมย์เองครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกผู้ทุกคนก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ อย่าลืมเด้อ ผู้ใดออกมาซื้อของยากหรือหยังยาก อยากกินข้าวปุ้นแห้งก็สั่งได้พี่น้อง สั่งติดบ้านไว้ อยู่ได้ 1 ปีพี่น้องเนาะ 1 ปีบ่ขึ้นราบ่ขึ้นหยัง ห้ามถุงห้ามรั่วครับพี่น้อง บ่มีมดเข้าครับ ค่าถุงบ่รั่วครับพี่น้อง นี่ แช่น้ำไว้สัก 20 นาที น้ำเดือดๆ แล้วก็เอาลงไปลวกสัก 5 นาที แล้วก็มาเท เทน้ำร้อนออก แล้วก็ไปเอาใส่น้ำเย็น ซาวกินได้เลยครับพี่น้อง นี่ง่ายๆ สูตรเฮ็ดง่ายๆ ครับ บ่ต้องออกไปไสเนาะ ฝากนำ ฝากนำ ขนมเส้นแห้งของหนุ่มบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้หนุ่มบุรีรัมย์ก็ไว้เท่านี้ครับ ขอสวัสดีครับ ไปแล้วครับ